สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านด้วยครับ ผมแอดนิวบ๊ะบ๊ะ คนจีนก็ชื่นชอบเป็นอย่างมากครับ กับงานแต่งงานแบบประเพณีไทยครับ ที่ทำเอาคนจีนครับ ถึงกับอยากแต่งงานกับคนไทยเลยครับสำหรับงานแต่งไทยนะครับ ก็ไม่ได้มีแค่ชุดไทยแล้วก็ว่ากันไปว่ากันมานะครับ มันคือการรวมทุกศาสตร์ทั้งพุทธทั้งปาร์ตี้ทั้งความรัก ทั้งเสียงหัวเราะและแน่นอนครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการเต้นครับ มาเริ่มกันที่ขบวนขันหมากครับ สนุกสุดก็ตรงนี้แหละครับ ขบวนขันหมากของเจ้าบ่าวก็มาแบบไม่ธรรมดาครับเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่เดินมาเฉยๆนะครับ บางคนก็พกกลองยาวมาอย่างเต็มยศเลยครับ แถมยังมีเต้นโชว์กลางถนนอีกด้วยครับ เต้นหมอลำบ้างเต้น T-pop บ้าง บางเจ้าบ่าวถึงกับฟิตซ้อมเต้นบอยแบนด์มาก็มีครับ นี่ไม่ใช่เกมโชว์ครับ แต่มันคือภารกิจตามหาหัวใจเจ้าสาวครับ เจ้าบ่าวจะต้องผ่านด่านประตูเงินประตูทองที่ญาติฝ่ายหญิงตั้งไว้ว่าจะผ่านได้หรือไม่ครับ มันไม่ง่ายครับ จะต้องจ่ายเงินจ่ายทองแล้วก็โชว์เต้นอีกครับ ถ้าเต้นแล้วแม่ยายขำก็ชนะไปเลยจ้า มากันที่พิธีรดน้ำสังข์ครับ ช่วงนี้อารมณ์ก็จะเปลี่ยนจากแดนซ์เป็นดั่งนิยายครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะนั่งเคียงกันใส่ชุดไทยงามหยด น้ำมนต์ไหลผ่านมือญาติๆรดให้พรครับ บางงานก็มีเสียงขิมเบาๆคลอไปด้วยครับ เรียกน้ำตาได้มากทีเดียวครับ แล้วแขกก็ไม่ใช่ย่อยๆครับ หลังพิธีตัดเค้กแขกก็เริ่มลุก ใครสายรำวงก็ลุยเข้ามาเลยครับ ใครสายแดนก็ไม่ต้องยั้งครับ ลุงลุงป้าป้าก็เต้นแข่งกับเพื่อนเจ้าสาวไปเลยสิครับ งานแต่งแบบไทยถ้าทำให้สนุกมันก็คือคอนเสิร์ตแห่งชีวิตคู่ดีๆนี่เองครับ ก็มีทั้งซึ้งทั้งขำทั้งความรัก ทั้งเสียงหัวเราะครับ ใครกำลังจะแต่งงาน บอกเลยครับว่าใส่ให้สุดเต้นให้เต็มครับ แล้วรักกันให้ล้นๆกันไปเลยครับ ในส่วนของชาวจีนนะครับ ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะชอบกับธรรมเนียมการแต่งงานแบบไทยๆแบบนี้มากครับ ก็ให้ความรู้สึกผ่อนคลายและก็ปลดปล่อยดีครับ เอาละครับ ก็ไปฟังคอมเมนต์ชาวจีนต่องานแต่งงานแบบประเพณีแต่งงานแบบไทยๆกันได้เลยครับ มากันที่คอมเมนต์ท่านแรกครับ กล่าวว่าเป็นเรื่องที่ดีจริงๆ ที่ได้มีบรรยากาศรื่นเริงเป็นกันเองและสนุกสนานไปด้วยกัน คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ นี่มันเยี่ยมมากๆ มีชีวิตชีวาดีมาก ไม่เหมือนงานแต่งงานแบบจีนที่ยุ่งวุ่นวาย คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ ฉันค่อนข้างชอบธรรมเนียมแบบนี้นะ ยกเว้นว่ากางเกงของเพื่อนเจ้าบ่าวที่ทำจากผ้าเหลือใช้ คอมเมนต์ต่อมาครับ พวกเขาดูสบายๆ และดูเหมือนจะมีช่วงเวลาที่ดี คนจีนค่อนข้างจะสงวนตัวเกินไป คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ ชอบบรรยากาศการแต่งงานแบบนี้ที่คึกคักมากๆ ดีกว่าการแกล้งกันในงานแต่งงานเยอะเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันพบว่าทุกคนในประเทศไทยสามารถเต้นรำได้ ท่านต่อมาครับก็ได้มาแท็กเพื่อนนะครับ และกล่าวว่า คุณโจ คุณอาจจะอยากเต้นในที่ไกลๆสักหน่อยไหมสำหรับงานแต่งงานแบบไทย ฉันสงสัยว่าคุณสามารถข้ามไปแต่งงานที่ไทยได้หรือไม่ คอมเมนต์ต่อมาครับ พวกเขาคือราชานาฏศิลป์ไทย คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ ดีกว่าการแกล้งกันในงานแต่งงานมาก สนุกสนานรื่นเริง ล้ำหน้ากว่าเยอะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันก็อยากไปเมืองไทยเหมือนกันนะ คอมเมนต์ต่อไปครับ เหมือนการเต้นดิสโก้สมัยก่อนเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ทำไมประเทศไทยจึงรู้สึกเหมือนว่าได้รับอิทธิพลจากอินเดียเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ ถึงแม้จะเป็นต่างประเทศ แต่ผมก็คิดว่าดีมากๆเลยนะครับ เพราะผมรู้สึกว่ามีอิสระที่จะทำอะไรก็ได้ตามที่ใจต้องการ คอมเมนต์ต่อมาครับ ในเขตชินเจียงประเทศจีน ผู้คนยังเต้นรำเมื่อแต่งงาน และในอียิปต์ผู้คนก็จะเต้นรำหน้าท้องเมื่อแต่งงานเช่นกัน คอมเมนต์ต่อมาครับ ธรรมเนียมนี้ดีกว่าการแกล้งกันในงานแต่งงานในประเทศจีนหลายหมื่นเท่า คอมเมนต์ต่อมาครับ งานแต่งงานควรจะเป็นแบบนี้ มีเรื่องราวดีๆ มักจะเกิดขึ้นในวันเฉลิมฉลอง และความทรงจำก็เต็มไปด้วยความสุข คอมเมนต์ต่อไปครับ การแกล้งกันในงานแต่งงานบางครั้งก็เกินเหตุจนทำให้คนโกรธ คอมเมนต์ต่อมาครับ งานแต่งงานที่เมืองไทยไม่มีการแกล้งกัน มีแต่คนเต้นกันเท่านั้น คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ โชคดีที่ฉันได้ไปเที่ยวเมืองไทยในช่วงวันแต่งงาน บรรยากาศและวัฒนธรรมท้องถิ่นก็ดีมาก และสิ่งแวดล้อมก็ดีมากๆเช่นกัน แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับมานะครับว่า ฟังดูดีจังเลย อยากไปมากๆเลย คอมเมนต์ต่อไปครับ ใบหน้าของพวกเขาเปี่ยมไปด้วยความสุข ฉันสัมผัสได้ถึงความสุขอันยิ่งใหญ่ของพวกเขา แม้จะมองผ่านหน้าจอก็ตาม คอมเมนต์ต่อมาครับ วิถีชีวิตของคนไทยเรียบง่ายและผ่อนคลาย คอมเมนต์ต่อมาครับ นี่ก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติใน สิบสอง ปันนาเช่นกัน ยูนนานก็เหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันคิดว่าเพลงไทยเป็นเพลงที่ติดหูมาก แค่ฟังก็ทำให้รู้สึกมีความสุขแล้ว คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ฉันอยากจะไปเยือนอีกสักครั้งจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ เจ้าบ่าวถ้าไม่มีทักษะการเต้นจะแต่งงานที่เมืองไทยไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ โอ้พระเจ้า คนตรงกลางกำลังกระพริบตาให้ฉัน เธอดูเหมือนคนจีนเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ คนไทยมีเส้นทางดนตรีมาก สนุกจังเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศไทยน่าเที่ยวมาก ไปมาสามครั้งแล้ว แต่ละครั้งก็รู้สึกไม่เหมือนเดิม คอมเมนต์ต่อไปครับ ประเทศที่ฉันอยากไปเที่ยวมากที่สุดในชีวิตคือประเทศไทย คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ ผมเคยดูแต่ในละครไทยครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ งานแต่งงานแบบนี้น่าสนุกจัง น่าอิจฉาจังเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ งานแต่งงานของเราก็เหมือนกัน เราตื่นเต้นที่จะได้ดูคนอื่นแต่งงานมากกว่าที่จะแต่งงานเอง คอมเมนต์ต่อมาครับ ไปมาสองครั้งแล้วรู้สึกผ่อนคลายมาก ชอบมาก คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันเห็นมันในวันแรกของปีใหม่และอารมณ์ของฉันก็ดีขึ้นทันที ฉันขอขอบคุณที่ได้พบคุณ คอมเมนต์ต่อมาครับ ตราบใดที่มีดนตรี คนไทยก็จะมีความสุข และเพลิดเพลินไปกับสิ่งแวดล้อม คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ ทุกคนดูมีความสุขกันดี ได้ยินมาว่าคนไทยเป็นคนมองโลกในแง่ดีและร่าเริง คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ ฉันสามารถแต่งงานในประเทศไทยได้ไหม คอมเมนต์ต่อมาครับ งานแต่งงานควรเป็นแบบดั้งเดิมและมีความรู้สึกถึงยุคสมัยใหม่ คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ ขอแค่คนไทยมีรถกระบะก็สามารถสนุกได้ทุกที่ทุกเวลา คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันเคยไปเมืองไทยสองครั้งแล้ว แล้วฉันก็รู้สึกว่าคนไทยมีความสุขสูงและใช้ชีวิตแบบช้าๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่ว่าคุณจะไปรับเจ้าสาวหรือไม่ก็ตาม สิ่งสำคัญคือต้องเต้นรำอย่างมีความสุขระหว่างทาง และคอมเมนต์สุดท้ายครับ ฉันโชคดีมากที่ได้ไปร่วมงานนี้ครั้งหนึ่ง เป็นเรื่องราวที่ดีและสนุกมาก ก็จบแล้วครับสำหรับคอมเมนต์คนจีนต่องานแต่งงานแบบประเพณีไทยของคนไทยนะครับ ถ้ามีเรื่องราวไวรัลเกี่ยวกับประเทศไทยอีก แอดก็จะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับฟังกันครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับแอดมินอยู่บำบัดต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ